แล้วเราจะพบว่า ปัญหาที่เกิดในโลกนี้เนี่ย เพราะความไม่รู้ เพราะใจมนุษย์ไม่หยุด ถ้าหยุดนิ่งแล้วจะมีความรู้ขึ้นมาอันหนึ่งว่า สิ่งที่ยากที่สุด จะแก้ได้โดยวิธีการที่ง่ายที่สุด ถึงนึกไม่ถึงเลย มันยิ่งกว่าหญ้าป่าคอก ที่วัวออกจากคอกแล้วเดินข้ามไปซะอีก เรามองข้ามไปนานแล้ว ถ้าใจมวลมนุษยชาติทุกคนหยุดนิ่งตรงนี้ได้ เข้าถึงสันติสุขภายใน อะไรอะไรนี่ มันก็จะดีขึ้น เริ่มตั้งแต่ภายในตัวของมนุษย์ทุกคนในโลก แล้วก็ขยายมาสู่โลกภายนอก มันจะสุขเย็นตั้งแต่สัตวโลกคือจิตใจ ขยายมาที่ขันธโลกคือร่างกาย ระบบประสาทกล้ามเนื้อ สุขสดชื่น แล้วค่อยขยายไปสู่อากาศโลกคือสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่บรรยากาศติดผิวหนัง อากาศในตัวช่องว่างๆ ออกไป สู่ โลกภายนอก จักรวาล ภพภูมิ แสงกว่าจักรวาลในจักรวาล ไปโน่นทั่วท่าทั่วธรรมเลย สันติสุขก็จะเกิดขึ้น อย่างง่ายๆอย่างนี้แหละ